ดีที่พาคุณผู้ชมไปเปิดพิกัดสินค้าดังอยู่คู่เมืองจังหวัดนครพนมมาอย่างช้านาน นั่นก็คือหนังควายเค็มสำเร็จรูปนะคะกลายเป็นสินค้าพารวยที่โกยรายได้เดือนละนับแสนเลยทีเดียวค่ะ ยืนหนึ่งของดีขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมนะนี่ก็คือหนังควายเค็มพ่อประนอม ต้นตำรับ 40 ปีนะคะ ที่ตอนนี้ได้พัฒนารูปแบบมาเป็นหนังควายเค็มสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน ต่อยอดจากภูมิปัญญาของชาวจังหวัดนครพนม สู่ธุรกิจสร้างรายได้สะพัดรับลมหนาว แล้วก็เจาะตลาดโกอินเตอร์ไปไกลถึงต่างประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกา แคนาดา สิงคโปร์ และออสเตรเลีย เจ้าของสูตรก็คือคุณตาประนอมชนะเคนวัย 72 ปีนะคะ เป็นชาวนครพนม เล่าถึงจุดเด่นของการทำหนังควายที่นี่ เน้นการทำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านจริง ๆ ค่ะ ก็คือเขาหมักด้วยเกลือแล้วก็รำข้าว ที่สำคัญปลอดสารพิษ แล้วก็ได้พัฒนาจากดั้งเดิมอะค่ะที่ใช้วิธีการตากแดดนะ มาเป็นการอบแห้งด้วยไฟทำให้หนังควายเค็มที่นี่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ ก็คือนุ่มอร่อยรับประทานง่าย เราไปเจอนางสาวอุทานนะคะ เป็นทายาทผู้สืบทอดภูมิปัญญา
ก็ขายดีทั้งสองค่ะ
หนังควายเค็มพ่อประนอมนะคะ
ยิ่งฤดูหนาวก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะก็คือ
ก็ให้ข้อมูลนะคะว่าหนังควายเค็ม 1 ตัวน้ำหนักประมาณ
นั่ง
40-50 กิโลกรัม เมื่อแปรรูปแล้วเนี่ยขายได้ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเขาต้องสั่งหนังควายสดมาเก็บไว้เดือนละไม่ต่ำกว่า 3-5 ตัน เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของลูกค้า นั่นหมายความว่าออเดอร์เข้ามาเยอะจริง ๆ ค่ะ และถ้าย้อนไปเมื่อปี 2564 ค่ะ หนังควายเค็มพ่อประนอมนะคะ เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่อยู่ภายใต้การบ่มเพาะธุรกิจระดับสตาร์ทอัพของศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยนครพนม ได้เข้ามาช่วยพัฒนาทั้งผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์การตลาดรวมไปถึงกระบวนการผลิต เพื่อให้ผลิตภัณฑ์นะมีคุณภาพตรงตามความต้องการของลูกค้ามากขึ้น ที่สำคัญคุณผู้ชมขาสามารถอยู่ได้นานถึง 1 ปี เรามาดูราคาหนังควายเค็มสำเร็จรูปกันสักหน่อยเขาขายเป็นแพ็คแพ็คละ 100 ถึง 150 บาท แต่ถ้าเป็นหนังควายเส้นดิบแพ็กเกจแบบซีลสุญญากาศเขาขายกิโลละประมาณ 250 บาท ส่งขายทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมียอดสั่งเพิ่มเป็นเท่าตัวทำเงินเดือนละนับแสนบาทเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆ ที่ต่อยอดภูมิปัญญานะคะของชาวจังหวัดนครพนมได้เป็นอย่างดี นอกจากจะช่วยพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ดียิ่งขึ้น ยังสามารถโกอินเตอร์สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศอีกด้วยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ